คันรถยนต์แล้วก็มันก็สิหัก
วันนี้เมนูเด็ดครับ
จักเพิ่นเอาไว้ไสแล้ว
จอดจูด จูดต่อออกพรรษา หลังพรรษาครับพี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ
ขึ้นห้างพร้อมบ่ หรือ
ยังสิเอารถไถคน ยังสิเอารถยนต์คนอีก โอ้ย
จ้าง โอ้ย มันลงบ่ได้ รถยนต์มึงสิแบกขึ้นมาบ่ทัน 6 แสน
พี่น้อง โอ้ย เต็มถาดเลย
เออ ก็ไปถอยเอาอยู่หั่นกัน
มีแต่แม่ใหญ่ๆ นี่ เซียน
ถอยสองตัวนะ มันก็บ่แม่น
เซียนหยังก่อน เซียนกำ
รถไถก็อยู่แต่บ้านดัง
เซียนกำเนาะ ไปเอาเนาะ นี่เซียนกำ
ผมเมื่อยซื่อๆ คำว่าเอารถไถถอยมาใส่รถยนต์
สองตัวมันบ่ได้แล้ว 6 บาท
โอ้
รถไถ
รถยนต์ลงจะเยอะ
ไปเคยเอารถไถเยอะ
เออ
นี่ทีมงานของเสี่ยก๊อต
ทางลงมันลงยาก
เกี่ยวเข้า
บ่ว่าง
ของเขาแล้วก็ไม่ได้ขน
บ่ว่างวะ แต่มื้อนี้ก้อยต่อ ก้อยต่อซะก่อนเนาะ
เฮ็ดงาน
ไปไป
นี่พี่น้องเอ้ย นี่สุดยอดเลยครับ นี่
พวกมันไป
นี่มันแม่แต่มา
นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย เต็มถาดเลยครับ
โยยกแล้วเนี่ย
ใส่ใส่
เดี๋ยว
นี่ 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 เต็มถาดเลย เดี๋ยว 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 โอ้ สุดยอดเลยครับ ฮังเดียวครับ ฮังน้อย
ๆ ช่างกระต่างกระบุง
เจ็ดแปดไป
เดือดเพราะน้ำร้อน
หมดเลยนี่
ปรุงก็มาเทใส่เลย
นี่ เอาอันนี้ไปใส่นี่ มื้อนี้ฮะ กระบุง กระบุง
เอาร้อนเกลือได้นะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ ได้เป็นโลเลยครับ
บ่ถือว่าหลายได้นี่ สำหรับข่อยนะ
โอ้ย โยของหาบ่เป็น
เด้อ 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 เด้อ
ของ นี่ครับ มีเลือดเนาะ
อันนี้เป็นการลวกเนาะ
ให้พ่อก็ลงเลย
เอาไปล้าง
นี่ครับ
ในการ
ขอย่างเลย
หากินนะนี่
มันฮ้อนมันเด้
นี่ครับ เซียนใหญ่ เซียนใหญ่เพิ่นนี่เด้อ นี่เด้อ เซียนแรงเด้อครับเด้อ
บ่ คำเฮาไปจูด จูดตะเวนแล้วเฮามานึ่งแล้วขวมันออกไง มันอันนั้น มันดึกพร้อม
รสมัน ปล่อยเลย
ก็ไปนอนเฝ้าเขาอยู่กับบ่เห็น
โอ้
จักแล้ว
บ้า ข่อยบ่ได้ไปนอนเฝ้าเขาจักเทื่อ
นี่ครับ สุดยอดเลยมื้อนี้ฮะ
เน้นมันแม่ก็บ่เน้นมันโลก
ต้องเน้นเขานี่
เออ
อาจจะแตะ
แตะแตะเรียวลงเน้นเผาแล้ว
นี่เป็นด่างที่เฮา
ถ่ายให้เขาเบิ่งพี่สัง มีแต่ซึ่งยังถ่ายให้เขาเบิ่ง
เฮา
บ้า คันละว่า โอ้ ของมึงเดินไปแล้วจะไปเลย
อันนี้จูดต่อหลังออกพรรษาเนาะ
เดียวบาดนี้ โอ้ย งาม
กับละ 10 โอ้
เป็นไง
สมพอเลยอะ 8 บาทเด้ออยู่พุ้น
ตัวใหญ่ขนาดแม่นบ่ครับ
บ่าวผู้กอง 8 บาทเด้อ บ่ได้ฮอด 10 บาทเด้อ
8 บาท
นี่สุดยอดเลยครับนี่
แต่เฮือนอ้อยเนาะ มาซื้อมาหายิง 15
นี่
บ่าวผู้กอง 12 หาซื้อ
เบิ่ง
พี่น้องเบิ่ง บ่าวผู้กองเนาะเมื่อคืนนี่
ดังมันใหญ่ขนาด โอ้
แม่นมาบันโค
สมพอแล้ว
บางกองมีกระไปเด้
ผู้นั้นไปเกี่ยวข้าวบ่เห็น เห็นเนาะ
เขาไปเนี่ยเบิ่ง
บ่ได้หลังจาก
บ่ได้สังเกตพร้อม
แต่เฮา
บ่ได้พาได้เบิ่ง เบิ่งแต่ต่ำๆ จะแล้วแต่ว่าเขาเห็น
มา หลังจากที่เฮาแกะออกมาแล้วบัดนี้
ใครก็ค่อยรีบ
น้ำเย็นมันลง
เจอผู้ละแม่สองแม่ได้
โอ้ย น้ำนั่นไง อันนี้ยื่น
กัด กัด เอาน้ำเย็นเลยเฮ้ย กัด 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 เอาน้ำเย็นเลย
ข่อยเกาะไฟอยู่ ฮุบแม่ไฟว่ะ
มันยื่นเลย ข่อยโยก ข่อยยื่นใส่
แม่มันหวีมาหา
หลังจากที่เฮาแกะออกแล้ว เฮามาลวก สวยงามเลยบัดนี้
เฮ้ย ไปใช่เยอะ
โอ้ย
ใช่เกาะไฟแล้วมา เออ เก็บได้หาคนเพี้ย หาเพี้ยแห้ง
บัดนี้เฮามาล้าง
ใส่เมื่อบ่ายโมงพอเฮาก็สิไข
เฮามาล้างน้ำขาวสะอาดเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เคยพูดอยู่ คือจะก็ไม่ไผ่เทียง
บ่ แต่คนแพ้มันบวมเลย
ล้างน้ำ โอ้ย บัดนี้
บ่ มันก็สิบ่เดียดบ่เดือดบ่ทะเลอะ
บ่ บ่ บ่
กระตำเข้าไป
คักขนาด
แต่ถ้าคนแพ้มัน
อ๋อ มันบ่รู้สึกไง มันจะเห็นน้ำต่อเลยเนาะ
ขนาดเนี้ย ขนาดเนี้ยเสื้อก็ยังงุยภาษาทันที
โอ้ย ตอนนั้นน่ะบ่ได้เว้าเถิดแล้ว
นี่ลวกน้ำเย็นแม่นบ่ครับ
จื้อหรือว่าจะเอามาแวะเลยเบิ่ง
บ่เห็นมันบินวี่วี่วี่ว่าสิจับ
โยกก็ไฟอยู่วีมาโยกปิดเนี่ยไฟว่ะ
ลวกสุกแล้วก็เฮามาลวกน้ำเย็น โอ้ สุดยอดเลยครับ ขาวอูหวดเลย ขาวขนาด โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ย ได้เป็น โอ้ 2 โลบ่อยู่เด้เนาะ อ๋อ ได้การ ได้การ สุดยอดเลยครับ
คนละนาที
อันนี้ได้มางามๆ เลย งามๆ สดๆ เลยนี่ นี่ บ่าวอันนี้กินดิบพร้อมนี่ นี่ครับ คือเซียน เซียนนี่แหละ เซียนที่ไปเอานี่ สุดยอดเลยครับนี่ ฝีมือขนาด
ได้เลย ดังเรื่อง
จูดต่อหลังออกพรรษา โอ้ย เต็ม
ได้มาเก็บไปเบิ่งผู้เดียว
เต็มตะกร้า สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีเนาะครับ พี่น้องเอ้ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องปีเตอร์หรีดให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ แม่น สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ